Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะมาทำ Pick a Deck นะในหัวข้อ ด้วยแรงอธิษฐานของคุณนะคะ จะทำให้คุณได้พบรักกับใคร มี สาม กองให้เลือกนะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามคิวกันดูได้นะคะ lida underscore tarot นะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ รบกวนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ ฝากไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกัลยาณมิตรนะ เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักกันมาตลอดนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารพูดคุยอะไรมากมาย ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นยังยังแบ่งเวลาไม่ได้นะคะ ทั้งทั้งทำงานตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ทำดวงด้วยดวงส่วนตัวนะ แล้วก็ทำลง YouTube ให้คุณด้วย TikTok ด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ทำอย่างอื่นอีก เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะพยายามมาทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะเอาพลังงานดีๆมาให้ทุกๆคนนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่าด้วยแรงอธิษฐานของคุณนะคะ จะนำพาให้คุณได้พบรักกับใครกัน มาดูพร้อมกันเลยคิงถือดาบนะคะควีนถือถ้วย คิงถือไม้เท้า ไพ่บุคคลทั้งนั้นเลยเนาะ Justice นะคะ สามดาบ เก้าดาบนะคะ หกไม้เท้า สองดาบค่ะ คิงถือดาบ ห้าเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น ห้าดาบนะคะ ด้วยแรงอธิษฐานของคุณจะทำให้คุณได้พบรักกับใครนะคะ คนคนนี้จะมีพลังงานเป็นคนเกิดในธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ที่คุณจะได้เจอกับเขา หนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่เคยอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อน อาจจะเคยทำให้คุณเคยเครียดเพราะเขาเคยผิดหวัง เพราะเขาเคยเจ็บปวดเพราะเขานะ หรือในความสัมพันธ์เนี้ย ในช่วงเวลาที่บุคคลเหล่านี้นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเข้ามาในเวลาเดียวกัน อาจจะเข้ามาในลักษณะของการที่ มีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งคนที่จะเข้ามาให้คุณได้เลือก นะคะ คนคนนั้น นะ จะเป็นคนที่มีพลังงานเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูงกันหมดแล้วนะคะ คนที่เข้ามา แต่อาจจะทำให้คุณตัดสินใจลำบาก ตัดสินใจยากนะ เพราะมีไพ่สองดาบ นะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเข้ามาแล้วกลายเป็น third party ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาที่ยังคงคาราคาซังอยู่ เพราะมันจะมีลักษณะของบุคคลสามบุคคลเข้ามาในสถานการณ์นี้ นะคะ เป็นได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ พลังงานกองแรก นะคะ แต่แน่นอนว่ามีกลิ่นอายของคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจหรือเคยทิ้งคุณไป นะคะ บางคนอาจจะเคยเป็นครอบเป็นครัวหรือมีลูกติดก็ได้นะ คนที่เข้ามาหรือเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีลูกติด เป็นพ่อม่ายได้ เป็นแม่ม่ายได้ นะ แต่ตำแหน่งหน้าที่การงานน่ะอยู่ในระดับสูงแล้วเช่นกัน โปรไฟล์ดีนะคะ คนคนนี้ ที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเข้ามาเยียวยาความรู้สึกของคุณได้ อาจจะเข้ามาในเวลาที่คุณกำลังต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะมาคอย support จิตใจคุณ นะคะ คุณอาจจะเพิ่งเจ็บปวดเสียใจกับรักครั้งเก่า หรือคนที่เคยทิ่มแทงหัวใจคุณนะ คนคนนี้ก็อาจจะเข้ามาเป็นคนที่มาเยียวยาคุณ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็จะมีบุคคลอีกบุคคลหนึ่งอะที่มันยังเป็นกลิ่นอายของคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วย แล้วทำให้คุณกลายเป็นว่าอาจจะคาราคาซังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ ระหว่างคนสองคนนี้หรือระหว่างคนสามคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ อดีตก็ยังลืมไม่ได้ กับคนใหม่คุณก็อาจจะเจอเขาแล้วคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ยังเริ่มไม่ได้สุดอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้น ในสถานการณ์พลังงานหน้าไพ่เนี่ย นะคะ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่เจอสถานการณ์นี้ ในอนาคตคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอ ที่เป็นลักษณะความสัมพันธ์ประมาณนี้ แต่แน่นอนว่าหนึ่งในนั้น นะคะ จะมีใครคนใดคนหนึ่งที่สามารถให้ความชัดเจนให้ความยุติธรรมคุณ ในความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆ แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องเป็นผู้เลือกเท่านั้น ว่าคุณจะเลือกใคร คำอธิษฐานของคุณน่ะ แน่นอนค่ะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ มีทั้งคนที่แบบเป็นคนดีและมีทั้งคนที่ไม่ดีอาจจะทำเข้ามา อาจจะเข้ามาทำให้คุณผิดหวังอีกก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ ใช้เหตุผลประกอบในการเลือก ใช้เหตุผลประกอบในการตัดสินใจ อย่าพาตัวเองนะคะ ไปเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนในอดีต เพราะตัวคุณเองก็เจ็บมาไม่ใช่น้อยนะ ยังคงมีความทุกข์ ยังคงมีความกลัว ยังคงมีความกังวลอยู่ด้วยซ้ำ กับการที่จะเปิดใจกับคนใหม่ๆ หรือกับใครใหม่ๆ นะคะ แต่ให้คุณเลือกดีๆ ตัดสินใจดีๆ ให้ความยุติธรรมกับกับตัวเองให้ได้ นะคะ คือไพ่บุคคลน่ะขึ้นมาไม่ใช่สามบุคคลนะ สี่บุคคล เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาสร้างทำให้คุณสร้างความลำบากใจให้คุณแน่นอน นะคะ จะมีทั้งตัวจริงและจะมีทั้งตัวหลอกที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันจะเลือกใครดีอ่ะ คนเก่าฉันก็ยังรัก ทั้งๆที่เขาก็ทำให้เจ็บปวดเสียใจ คนใหม่เขาก็ดีมาก พยายามเอาชนะใจคุณทุกทาง เนี่ยแหละค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ที่คุณด้วยนะ ว่าคุณจะให้โอกาสใครคนไหนนะคะ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่เจอ เดี๋ยวคุณจะได้เจอนะคะ อาจจะเข้ามาในเวลาเดียวกัน หรืออาจจะเข้ามาต่างวาระต่างเวลากันก็ได้ แต่คุณจะรู้สึกว่า คุณลำบากใจอะ ลำบากในการเลือก ลำบากในการตัดสินใจประมาณนี้นะคะ ไพ่ Oracle นะคะ It is safe for you to love นะคะ Getting to know each other นะคะ Very soon ค่ะ และ Pay attention to the red flag นะคะ คนคนนี้นะคะ ที่ก๊อฟบอก เดี๋ยวเขาจะมีการมาติดต่อพูดคุย สานสัมพันธ์กับคุณ สื่อสารกับคุณ นะ ในไม่ช้านี้แหละนะคะ เขาก็จะเข้ามาพยายามทำให้คุณแบบเชื่อใจเขา ทำให้คุณรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจในความสัมพันธ์ของเขาและคุณน่ะนะคะ แต่หนึ่งในนั้นที่เข้ามาเนี่ย บางคนอาจจะเข้ามาคนเดียวก็ได้ บางคนอาจจะเข้ามาสองคน บางคนอาจจะมีเข้ามาถึงสามคนในสถานการณ์นี้นะคะ Listen to your intuition นะคะ Abundance นะ It's up to you นะคะ และ Within the next few months น่าจะอีกไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะ คุณจะได้เจอกับคนที่พลังงานขึ้นมาตามหน้าไพ่นะคะ แต่แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับคุณนะ It's up to you ว่าคุณจะเอายังไง คุณจะเลือกใคร คุณจะไปต่อ หรือคุณจะพอแค่นี้ คุณจะเริ่มต้นกับคนใหม่ หรือคุณจะรอคนเก่าๆ หรือคุณจะให้โอกาสคนเก่าที่เคยทำคุณเจ็บปวด อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลย สุดแท้แล้วแต่คุณเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน มันก็มีโอกาสที่จะมีความสุข หรือมีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะ ให้คุณเลือกดีๆแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ Abundance ก็คือเป็นความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ จะมีคนที่คุณอธิษฐานไว้อะค่ะ เข้ามาในชีวิตคุณ กลับมาในชีวิตคุณแน่นอน ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ Lida underscore tarot เข้าไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะว่าด้วยแรงอธิษฐานของคุณนะคะ กำลังจะนำพาให้คุณได้พบรักกับใครนะ เราลองมาดูกัน Wheel of Fortune นะคะ สี่เหรียญ เก้าถ้วย สี่ไม้เท้านะคะ Hierophant นะ สามถ้วยค่ะ Emperor นะคะ หนึ่งเหรียญ The Sun และติดมาเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ ใต้สำรับเป็น ไนท์ถือดาบนะคะ ด้วยแรงอธิษฐานนะคะ จะนำพาให้คุณได้พบได้เจอกับใคร คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ เป็นคนที่ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูง เป็นบิ๊กบอสได้ หรือเป็นเจ้าของกิจการได้ หรืออาจจะเป็นระดับแบบนายพล นายพัน นายร้อย นะคะ หรืออยู่ในองค์กรภาครัฐภาคเอกชนได้หมดนะ แต่เป็นคนที่อยู่ระดับสูง นะ อยู่ต่างชาติได้เช่นกัน เป็นคนต่างประเทศได้เช่นกัน คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน บางคนอาจจะเป็นแบบครูบาอาจารย์ได้นะ หรือเป็นพวกนักการเมืองอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออยู่หน่วยงานองค์กรท้องถิ่น ภาครัฐอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่เป็นระดับสูงอะค่ะ เป็นคนที่มีลักษณะอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป สี่สิบ บวก นะ คนที่คุณจะได้เจอ คนคนนี้จะเจอกับคุณ โดยการที่อาจจะผ่านเพื่อนคุณก็ได้ หรืออาจจะไปเจอกันที่งานเลี้ยงงานสังสรรค์ นะคะ หรืออาจจะเจอกันด้วยการที่มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันด้วยอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะมีการเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน เป็นหัวหน้างานคุณได้ เป็นเพื่อนร่วมงานได้ เป็นคนที่คุณหรือครอบครัวอาจจะเคยรู้จักกับคนคนนี้ หรือรู้จักกันผ่านครอบครัวแนะนำให้รู้จักก็ได้เช่นกันนะ นะคะ <coughs> คนคนนี้จะมีพลังงานคนเกิดในธาตุ ในธาตุลมได้นะ มิถุนตุลกุม ลัคนาราศีเมษได้ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีพฤษภได้ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เกิดในธาตุไฟได้เช่นกัน <coughs> นะคะ ที่คุณจะได้เจอกับเขา เป็นลักษณะของคนที่แบบ โปรไฟล์ดีมาก แล้วก็มีความมั่นคงทางฐานะการงานการเงินมีความมั่นคงในชีวิตทุกด้านแล้ว คือมีความพร้อมที่จะเป็นครอบครัวที่จะสร้างครอบครัวกับคุณแล้วอะค่ะ เหมือนกับว่าตอนเนี้ย <coughs> เขามีอยู่เก้าถ้วยละ เขากำลังจะมีคุณไปเติมเต็มทำให้ความ ความรักอะมีโอกาสที่จะได้เป็นครอบครัวกันสี่ไม้เท้า นะคะ ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่เดอะซัน ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่สามถ้วยนะ ไพ่การแต่งงานเต็มเลยนะคะ คุณกับเขาเป็นคนที่สามารถที่จะ ถ้าเจอกันแล้วคบกันแล้ว จะสามารถนำพาให้คุณและเขาไปสู่ความสุขความสำเร็จได้ในอนาคต ถึงขั้นการแต่งงาน นะคะ การสร้างครอบครัวด้วยกัน การมีบุตรด้วยกัน นะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่ดูแบบยอมหักไม่ยอมงอก็จริง ดูเหมือนกับเป็นคนดู นิ่งเฉย ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรัก แต่จริงๆแล้วถ้าเขารักใคร คนคนนี้เปย์เต็มที่นะคะ เป็นคนที่จะดูแล เป็นผู้ให้อะ ให้คุณได้ทุกอย่าง แค่คุณอาจจะต้องเอาใจเขาเก่งๆนิดนึง หรือว่าเข้าใจในความเป็นตัวตนของเขา นะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ด้วยแรงอธิษฐาน จะเป็นพลังงานของแบบคนใหม่ๆเลยอะ หรือเป็นคน คือคำว่าคนใหม่หมายถึงแบบคนที่ไม่ได้เคยทำ ไม่ได้เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมาก่อนนะคะ นะคะ คือพลังงานเป็นคนที่ไม่ได้แบบ ไม่เคยทำมา ไม่เคยทำอะไรให้รู้สึกแย่ต่อกันมา แต่อาจจะเคยรู้จักกันมา หรือเคยเป็นเพื่อนกันก็ได้ นะคะ อาจจะคบกันในสถานะเป็นกัลยาณมิตรกัน แล้วท้ายที่สุดแล้ว การเป็นเพื่อนกันก็จะพัฒนากันไปต่อการเป็นกัลยาณมิตรกันในท้ายที่สุด เออไม่ใช่ การเป็นครอบครัวกันในท้ายที่สุด โทษที นะคะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปค่อนข้างเร็วด้วยซ้ำ คือพลังงานคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นคู่ที่ถ้าเจอกัน ถ้าคบกันนะ จะนำพาความสำเร็จ จะเป็นคู่บุญที่คอยเกื้อหนุนกันนะคะ คู่บุญคู่อุปถัมภ์ นะ แล้วก็เป็นคู่ที่มีศีลเสมอกันด้วย มีไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะ มีโอกาสได้แต่งงานเลยแหละ คนคนนี้ถ้าคุณเจอเขานะ มีความมั่นคงมากๆนะคะ ที่คุณจะได้เจอ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันเนาะ ไพ่อยากแนะนำอะไร เป็นพวกแบบข้าราชการทหารตำรวจได้นะ อยู่ในเครื่องแบบได้ หรืออาจจะมีพลังงานเป็น Knight of Swords ก็ได้คนคนนี้ นะคะ ช่วงอายุ สามสิบ กลางๆ ถึง สี่สิบ บวกอะ ประมาณนี้ที่คุณจะเจอเป็นคนแบบ ชัดเจนจริงจังเด็ดขาดอีโก้ ยอมหักไม่ยอมงอ มีความรู้ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ หรือเป็นวิศวะอะไรพวกนี้ได้นะ ทำงานแบบค่อนข้างที่จะลุยหน่อยก็ได้นี่ไง มาแล้วใบแรก New Love เห็นยังคะ New Love จริงๆนะ เป็นคนใหม่ๆเลยอะนะคะ Codependency Healing Family Issue เป็น True Love คุณด้วย นะ เพราะว่ามีไพ่ Wheel of Fortune มานะคะ เป็นโชคชะตาให้คุณมาเจอกันจริงๆ แต่ตอนนี้บางคนก็อาจจะยังไม่เจอนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ แต่เดี๋ยวท้ายที่สุดคนคนนี้ล่ะค่ะ จะเป็นคนที่มาเยียวยาความรู้สึกคุณ ถ้าคุณเคยผิดหวังมาหรือไม่สมหวังมา คนคนนี้จะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณนะคะ แป๊บนึงนะ Within the next few weeks นะคะ Ask your angels นะ Peaceful Restoration นะคะ และ Opportunity อ่ะ อีกไม่กี่สัปดาห์คุณจะได้เจอคนคนนี้แล้วนะคะ คุณจะได้เจอกับรักแท้ของคุณที่เป็น New Love ของคุณ เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีมากๆ ถึงมากที่สุด พร้อมทุกอย่าง คือถ้าคุณเจอเขา พูดง่ายๆว่าคุณทำไม่ต้องไปสร้างอะไรแล้วอะค่ะ คุณมีหน้าที่คือดูแลเขาให้ดี คนคนนี้เป็นคนมีหน้ามีตา เป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคม เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานดีมากๆ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะ ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรอะไรประมาณเนี้ย ถ้าอยู่กับคุณสองคนถึงจะกล้าแสดงออก แต่ถ้าอยู่ต่อหน้าสาธารณชนจะนิ่งจะเงียบ จะเก๊กแอคอาร์ตนิดนึงนะคะ ดูเป็นคนมั่นอกมั่นใจ แล้วก็เขาชอบการให้เกียรติมากๆ The Emperor เนี่ย ชอบการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ชอบการให้เกียรติเขานะคะ เคารพในพื้นที่ของเขานะ เป็นคนมีความรู้ มีความสามารถ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้รับพลังงานบวกๆกันไปเนาะ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ ทุกคนเลยที่เข้ามารับพลังงานนี้นะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อมาเรามาดูกองที่สามกันนะคะว่าด้วยแรงอธิษฐานของคุณนะคะ จะนำพาให้คุณได้พบรักกับใครนะ มาดูกัน ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้กอบด้วยนะคะหนึ่งดาบนะคะ สี่ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ หกไม้เท้าค่ะ ห้าไม้เท้า สามดาบ สิบเหรียญนะคะ เดวิล อุ้ย ดึงไม่ออก สองถ้วยนะคะ แปดไม้เท้า ใต้สำรับเป็น แปดถ้วยอะ พลังงานกองนี้เป็นคนที่หันหลังจากคุณไปกันแล้วอะค่ะ คนที่อาจจะเคยเป็นครอบครัวคุณ คนที่อาจจะเคยคบกับคุณรักกับคุณจริงจังกับคุณนะคะ เพราะว่ามีลักษณะค่อนข้างเด่นชัดไปในทางของคนเก่าๆ หรือคนที่มีประเด็นความรักกันอยู่ในตอนนี้ ที่เขากำลังจะกลับมา คนที่มีปัญหากัน ไม่ลงรอยกัน ทำให้เสียอกเสียใจกัน ผิดหวังนะคะ สามดาบ หนึ่งดาบ อาจจะตัดความสัมพันธ์หรือลดสถานะกันลงมาแล้วนะ แต่พลังงานส่วนใหญ่เลยคือ สิบ เหรียญกับ สี่ไม้เท้า คือคนที่เป็นครอบครัวแล้ว มีคอมมิตเมนต์กันแล้ว มีสถานะที่ชัดเจนแล้วนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามา หรือตัวแปรที่สามเข้ามา หรือมีปัญหาขัดแย้งบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณทั้งคู่ต้องหันหลังให้กันในสถานการณ์ตอนนี้หายกันไป เงียบกันไป แต่ยังคงมีความรักให้กัน เดี๋ยวคนคนนี้จะกลับเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทู อ่า สองถ้วยขยายไพ่หกไม้เท้า เห็นไหมคะ ไพ่แต่งงานขึ้นเต็มเลยอะ ถ้าเป็นคนที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้แต่งงานกันก็ตามนะ คนคนนี้มีโอกาสมากๆนะคะ ที่เขาจะกลับมาแก้ไข กลับมาทำให้คุณกับเขามีความสุข มีความสมหวัง ถ้ายังไม่แต่งมีโอกาสแต่งงานนะคะ ถ้าเป็นคนที่แต่งงานกันแล้วเขาจะกลับมาดูแลคุณ มา support คุณ กลับมาเยียวยาคุณ ทำให้ดีขึ้น มาแสดงความรักโรแมนติก เพราะเขาตัดคุณไม่ได้ค่ะ Devil ลืมไม่ได้ ตัดไม่ได้ ยังคงอยู่ในใจเขา ยังคงแบบ โดดเด่นอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยมีวันไหนที่เขาลืมคุณ เห็นไหมคะ ซี่โครงกระดูกนั่งเหงาอยู่เนี่ย คุณยังคงอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดนะคะ เป็นคนที่ยังคงแบบ ที่เขาลืมไม่ได้ ปล่อยวางคุณลงไปไม่ได้อะค่ะ เขาจะมีการติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ จะมีการกลับมาหาในเร็วๆนี้ เพราะคุณยังคงอยู่ในความทรงจำของเขา ถึงแม้ว่าจะทำให้เสียใจกันก็ตาม เห็นไหมคะว่าสามดาบสำรับเนี้ยเป็นล็อกเก็ตของการที่เหมือนเก็บเส้นผม เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บรายละเอียดของคุณไว้อยู่ตลอดเวลานะคะ ดาบไม่ได้มาแทงตรงนี้ คือเขายังทนุถนอมคุณอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นด้วยแรงอธิษฐานนะคะ สำรับนี้ กองนี้นะกำลังจะนำพาให้คุณได้พบรักกับคนเก่าๆของคุณ กับคนที่หายไปจากชีวิตคุณ กับคนที่คุณมีความบาดหมางใจขัดแย้งใจกันในช่วงเวลานี้นะคะ เขาลืมคุณไม่ได้ เขายังรักคุณและยังมั่นคงต่อคุณ เขาอยากได้โอกาสจากคุณ และเขาจะกลับมาในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ พลังงานคือเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าคุณไม่อยากได้คนเก่าๆ ก็ไปเลือกกองอื่นดู แต่พลังงานกองนี้คือคนเก่านะคะ <coughs> ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะ Forgiving and Learning นะคะ Give your relationship a chance นะ Wedding Make effort นะคะ อีกสำรับหนึ่ง Abundance นะคะ กองนี้มีโอกาสได้แต่งงานสูงมาก ถ้ายังไม่ได้แต่งกันนะ Improving Health นะคะ Not the right time และ Within the next few weeks นะคะ คือคนคนนี้นะ ถ้าคุณแต่งงานกันแล้ว แล้วหายกันไป มีปัญหากันไปจะกลับมานะคะ เยียวยาความรู้สึกคุณ หรือกลับมาขอโอกาสกัน จะมีการให้อภัยกันให้โอกาสกันอีกอะค่ะ นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ ส่วนในคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่ามีปัญหากันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมือที่สาม หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณห่างหายกันไป หันหลังให้กันไป คนคนนี้มีโอกาสกลับมาขอคุณแต่งงาน หรือมีการกลับมาคุยกันเรื่องอนาคต วางแผนอนาคตร่วมกัน เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานการมั่นหมายการสร้างครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้ให้คุณทำจิตใจให้สบายเนาะดูแลสุขภาพให้มากๆ สุขภาพกายใจอย่าคิดอะไรมากนะคะ ทุกอย่างมีเวลาของมันนะ ในตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นการแต่งงานก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีการพูดการคุยกันถึงเรื่องอนาคต แต่ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ คนคนนี้มีโอกาสที่จะพยายามกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้เนาะกองที่สามนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกประการเลยนะคะ ฝาก subscribe ไลค์แชร์ให้กอบด้วย สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ